หลังจากที่นางเอกสาวปู ไปรยานะครับว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงครับได้ออกมาแจ้งข่าวดีว่าตอนนี้กำลังจะเข้าสู่พิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มไฮโซ ก็คือถือฤกษ์ดีในช่วงปลายปีนะครับนั่นก็คือวันที่ 11 เดือน 11 ที่ LA ครับพร้อมกับมีการเผยถึงแฟนหนุ่มนะครับบอกว่าคนนี้เนี่ยคือพรหมลิขิตจริงๆนะคือคุณแม่ของเธอเนี่ยเป็นคนแนะนำให้เธอได้รู้จักเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันจนกระทั่งพัฒนาความสัมพันธ์มาเป็นคนรู้ใจครับก็ทำเอาหลายคนเนี่ยอยากจะเห็นหน้าของว่าที่เจ้าบ่าวของเธอเนี่ยกันแบบชัดๆครับล่าสุดทางด้านของสาวปูนะครับก็ได้มีการควงคู่แฟนหนุ่มไปเปิดตัวกับเพื่อนสนิทอย่างสาวลีเดียและก็สาวพลอย เฌอมาลย์ครับโดยสาวพลอยเองนะครับก็ได้มีการโพสต์ภาพซึ่งก็เป็นภาพทั้ง 3 คนแล้วหลังจากนั้นครับก็ได้มีการโพสต์ภาพนี้ซึ่งทุกคนก็จะได้เห็นหน้านะครับว่าที่เจ้าบ่าวพร้อมกับมีการเขียนแคปชั่นว่า celebrating my favorite newly engaged couple and my best friends นะครับเรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆและที่สำคัญครับเราได้เห็นโฉมหน้าของว่าที่เจ้าบ่าวกันแบบชัดๆเลยทีเดียว
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ